วัสดีนะคะ วันนี้เป็นวันที่สิบของคอร์สวิปัสสนากรรมฐานสิบวันนะคะ
บ่บ่หันหน้าสู่ได้หันหลังสู่
วันนี้มีพิเศษก็คือ
ไอติ
ไอติมจากพ่ออะไรคะนี่เปิดวาจาแล้วเราได้ของหวานหวานเย็นเย็นชื่นใจของพ่อสานะคะ
มไอติมค่ะ ไอติมของพ่อสา
มาร่วมบุญด้วยนะคะกับพี่เวทและสุดหล่อชื่อ อะไรเอ่ย
น้องฟิวเจอร์ครับจ้ะ
น้องฟิวเจอร์นะคะ
มากินรถได้มาแจก
นี่นะคะ เชิญเลยนะคะ ใครต้องการอะไรไม่จำกัดค่ะวันนี้ จนกว่าจะหมดรถ ชิมได้หลายอย่างเลยนะคะเพชรกล่าวว่าจะเอาทั้งถ้วย
เอาขนมเอาเอาเอาได้หมดอ่า
ทั้งกรวย
อันนี้ก็ได้
ทั้งขนมปัง
ขนมปังก็มี
ได้หมดนะคะ จนกว่าจะหมดรถ อาจหวานเย็นชื่นใจหลังจบคอร์สนะคะไงบ้างคะคุณแม่เปียอันแน่ สดชื่นเลยนะไงบ้างคะคอร์สนี้ พี่อสมนะคะเนี่ยคอร์สนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะคะ
ค่ะ ครั้งที่สามแล้วค่ะ
ครั้งที่สามแล้ว คอร์สนี้เป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
อ่ะดีค่ะ
โอ้ดี ดีกว่าครั้งแรกครั้งที่สอง
ค่ะ
และจะมีครั้งที่สี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่ออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ค่ะ
สาธุค่ะ รอทานไอติมเราจะคุยกันแบบสนุกกับแม่หนูซะหน่อย หน้าตาสดใสขึ้นมากเลยนะคะเนี่ย
เออ
คอร์สนี้คอร์สที่เท่าไหร่แล้วคะแม่ คอร์สที่เท่าไหร่แล้ว แม่เข้ากี่ครั้งแล้ว ครั้งที่ครั้งที่สามครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สาม ครั้งที่ครั้งที่นี่คือ
นั่นเลย
ขาอ่อนมานี่แม่คือว่าแข็งคือเก่า
อ้าว
ทุเทียคือจัง
อ้าวแต่รู้สึกว่าหน้าตาสดใสขึ้นนะ
ขาแข็ง เออแต่
นมนม
แม่เอาทุเทียแข็ง
นมไปหนา
นี่นะคะ
บัดเทียนี่คือขาอ่อนสันเด้
ไหนตอนทานไอติมยิ้มให้ดูก่อนอ้า
อ่า
ลาเอาจอบบ้าง
วสดชื่นมากอนุโมทนาบุญนะคะแม่
จอบเนาะ
สัมภาษณ์นิดนึงคอร์สนี้เป็นคอร์สที่เท่าไหร่แล้วคะแม่
จำ
คุณแม่แนะนำชื่อกับอายุนิดนึงนะคะ จะได้รู้ว่าคุณแม่ยังวัยรุ่นอยู่ <laughs> เข้าคอร์สนี้ครั้งที่เท่าไหร่นะคะแม่จำได้ไหมคะ
เออ มันครั้งที่เท่าไหร่ก็แต่ปทุมก็สาม
โอ้ปทุมสามคอร์สแล้ว
สามคอร์สแล้ว
นี่ที่ศูนย์เนตรธรรมนะคะ
อืม
คุณแม่ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วแล้วก็นี่
คุณแม่บอกชื่อด้วยเดี๋ยวเขาจะได้จำได้ ชื่อคุณแม่อะไรนะคะ
แม่ชีสนิทจันแสงนะ
คุณแม่ชีสนิทจันแสงอายุเท่าไหร่แล้วคะคุณแม่บอกได้ไหม
เดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ ไม่ใช่สิบแปดใช่ไหม
อาอายุได้เจ็ดแปดแล้ว
เจ็ดสิบแปด
ค่ะ
เหมือนอายุสิบแปดที่เหลือฝากธนาคารไว้หกสิบ
ฝากไว้เนาะ
นะคะ
ในฝากไว้ก็ไม่อยู่
แล้วก็ โอ้ฝากไว้ก็ไม่อยู่ไม่คิดดอกเบี้ยนะคะ อายุโอ้ อนุโมทนาบุญกับแม่ด้วยนะคะ คอร์สนี้ดีไหม
ดี
ดีมากๆนี่เยี่ยมเลยนะคะอ้าวและคุณแม่
ดีกว่าทุกคอร์สเลย ดีกว่าทุกคอร์ส เพราะว่าเราเรียก
แนะนำตัวนิดนึงคุณแม่
เรียกเอาวิญญาณมารับเอาของ
แม่ชีคำปุ่นค่ะ
คุณแม่ชีคำปุ่นอายุเท่าไหร่นะคะ
ข้าวอายุเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ด
จ้า
เข้าสามคอร์สนี้ค่ะ
เข้าสามคอร์สนี้แล้วคอร์สเป็นยังไงบ้างคุณแม่
ดีค่ะก็
นี่เขาไปปทุมคอร์สหนึ่ง
สบายดีประชุมเข้าไป
อ้าวเหรอ
ค่ะ
ปทุมแล้วแม่ลองบอกเชิญชวนคนที่ยังไม่เคยเข้าคอร์สนิดนึงว่าควรจะมาเข้าคอร์สไหม
ก็ใครยังยังไม่เข้าก็ควรจะมาเข้าคอร์สเพราะว่ามันจะเป็นผลดีแก่เรานะ
อื
ออกออกไปใช้ชีวิตข้างนอกก็ได้ไม่ใช่ว่าจะเอาใช้ในชชีวิตแม่ชีนะเอาไปข้างนอกก็ใช้ได้
ม อืมอ๋อก็คือ
ถ้าเราจับจะเอ่อจบคอร์สนี้นะ
ค่ะ
สามารถเอาไปใช้ชีวิตประจำวันในครอบครัวเราได้
โอ้โห แม่พูดนะเพชรขนลุกปุ๊บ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 เลยนะเนี่ยจริงค่ะแม่
จริงๆด้วย ถ้าถ้าเราได้คอร์สนี้นะ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะ
คอร์สวิปัสสนากรรมฐานสิบวัน
วิปัสสนากรรมฐานสิบวันถ้าใครได้นะถ้าผ่านคอร์สนี้ได้สบาย
อื ม ใช้ได้ตลอดชีพเลยใช่ไหมแม่โอ
ใช้ได้ตลอดชีพ้
สาธุอ่ะแล้ว
ถ้าใครรู้อาสาธุ
ค่ะคุณแม่อีกท่านหนึ่ง
ค่ะดีมากเลยค่ะ
อ่าคุณแม่คุณแม่สมัย
ชื่อคุณแม่แนะนำคุณแม่สมัยนะ
คุณแม่สมัย
ค่ะคุณแม่แนะนำขอทราบอายุนิดนึง
อายุหกสิบห้านี่นะ
หกสิบห้าแล้วคุณแม่เข้าคอร์สเป็นคอร์สที่เท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบห้า ข้อที่สามนะคะ
คอร์สที่สามแล้ว คุณแม่คิดว่า มีความน่า อะไรเดียแม่จะแนะนำคนที่ยังไม่เคยเข้าคอร์สยังไงบ้างคะแม่
ก็แนะนำอยากให้เขามาปฏิบัติให้ให้รู้ทางค่ะ ให้รู้ทางว่ารู้เวทนา
ค่ะ อ
ที่มันเกิดืขึ้นแล้วก็ดับไป
ม โอ้ให้ทราบถึงกฎไตรลักษณ์ใช่ไหมคะแม่
ให้ทราบถึงกฎไตรลักษณ์ที่สิ่งไม่รู้ก็ให้รู้
โอ้โห นั่นแหละหัวใจสำคัญเลย
คุณแม่คุณแม่แล้วแกได้สามสิบกว่าพรรษาแล้วคุณแม่สมัยอ่า
เอ้าเหรอคะโอ้คุณแม่อนุโมทนาค่ะคุณแม่
ก็อยากให้เขารู้ด้วยก็จะแนะนำให้เขา
ค่ะ
มาเข้าคอร์สเข้าปฏิบัติ
อ๋อค่ะโอ้คุณแม่บวชสามสิบพรรษาแล้ว ตอน
บวชอายุยี่สิบเจ็ดนะ
โอ้ บวกลบเลขไม่ทันค่ะแม่ตอนนี้
สามสิบห้าแล้วมั้ง
โอ้สามสิบห้าแล้วนะคะตอนนี้คุณแม่จำจำพรรษาอยู่ที่ไหนเขาเรียกจำพรรษา
สามสิบห้าสามสิบห้าปีแล้วมั้ง อยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้านท่าสีไข่วัดท่าสีไข่
อ๋ออยู่ปฏิบัติ อ๋อวัดท่าสีไข่นะคะที่จัดขาดคอร์สคราวที่แล้ว
ที่จัดไปแล้วหนหนึ่งน่ะ จัดไปแล้วหนหนึ่ง
เดือนกุมภานี้จะมีไหมคะแม่ไม่แน่ใจ
จะจะเดือนมีนาแล้วมั้ง
อ๋อเดือนมีนาเหรอคะ
มันยังไม่เสร็จที่สร้างศาลาที่หอสันอะไรยังไม่เสร็จ
อ๋อ ค่ะอืม
แต่ถ้าเสร็จแล้วก็จะก็ก็จะเริ่มจัด
นี่โอ้โหคุณแม่เป็นสายบุญใหญ่อนุโมทนาบุญเลยคุณแม่
กำลังทำอยู่กำลังก่อสร้างอยู่
ค่ะโอ้โห และ
ก่อสร้างพระก็ทำแม่ชีก็ทำเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะโอ้อนุโมทนาบุญค่ะคุณแม่อ้าวเดี๋ยวคุณแม่ไปทานเอ๊ะได้ฉันไอติมเอ้ยได้ทานไอติมหรือยังคะ
ยังยังไม่ได้ทาน
อ่า งั้นเราไปทานไอติมกันเดี๋ยวมาฟังคุณแม่ต่อนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่ผา ก็เลยค่ะคุณแม่ผานี่นะคะเป็นแม่ของพระอาจารย์ใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
อืม คุณแม่เข้ากี่คอร์สแล้วนะคะจำไม่ได้เลย
อืม
คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้ว
วันที่แปดจิตบ่ลูก
เจ็ดสิบแปด
หืม
อายุเท่าไหร่นะแม่
เจ็ดสิบกว่าทำอยู่คน
เจ็ดสิบกว่าแข็งแรงมากนั่งได้นิ่งมาก
อืม
ระเบียบเรียบร้อยสุดขีด นี่แม่ได้ชุดมาแล้วนะ
หืม
ชุดใหม่ <laughs> พี่เวทเอามาให้
อืม
อ้าว
ไม่ใช่
ชุดของแม่ไงเอาไปซักเรียบร้อยนะคะ
อืม
อ่าคุณแม่กำลังทานไอติมไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์ใหม่นะคะแม่จ๋า
ค่ะ
<laughs> คุณแม่ ช่วยฝากบอกให้คนมาเข้าคอร์สดีไหม ดีไหมมาเข้าคอร์สแล้วดีไหม
หืม
มาเรียนกรรมฐานแล้วดีไหมคะ
ดี ดีค่ะ
อ๋อดีค่ะ
ถามเรานะ
<laughs> แม่บอกโอเคนะคะขอบคุณค่ะท่านหนึ่งก็คือคุณแม่ชีสมควรค่ะ อายุเท่าไหร่นะคะแม่
หืม
ปีนี้เท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสาม เข้าคอร์สมาหลายครั้งแล้วใช่ไหมแม่ลองชิมก่อนก็ได้ ดูแม่จะ
สี่ครั้ง
แม่ชิมก่อนเดี๋ยวนะ คอร์สนี้นะคะคุณแม่ระเบียบ อายุสิบห้าเอ้ยไม่ใช่แปดสิบห้านะคะเป็นคอร์สแรกคุณแม่แบบ
ค่ะ
มาคนแรกเลยตอนเช้านะคะ <laughs> ตั้งใจมากเลยนะคะแม่ ขออนุญาตสัมภาษณ์ตอนทานไอติมไปด้วย ดีไหมคะแม่คอร์สแบบนี้ ดีมาก
ดีค่ะ แต่ก่อนถ้าถ้าว่า เพื่อนเพื่อนจัด ไอ้ กรรมฐานอย่างนี้อ่ะ
ค่ะ
แม่มา มานั่นดิ มาก่อนเพื่อน
นี่โอ้โห แม่มาคน
อืม
แม่มาก่อนเพื่อนนะคะ
ค่ะ
เข้าแล้วดีมากเลยใช่ไหมคะแม่ได้ไปใช้
ค่ะ
สาธุค่ะแม่ ให้แม่อีกท่านหนึ่งนะคะที่ปฏิบัติได้นิ่งมากคือคุณแม่ชีการคุณแม่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
พอเมษาวันที่สิบเจ็ดก็ครบเก้าสิบ
เก้าสิบ
อืม
My God คุณแม่ปฏิบัติได้นิ่งมากเลยคุณแม่ช่วยเชิญชวนหรือบอกคนที่ไม่เคยเข้าคอร์สสักนิดหนึ่งไหมคะ ช่วยบอกคนที่ยังไม่เคยเข้าคอร์สสักนิดหนึ่งว่าควรจะเข้าไหม
ควร
อืม เพราะว่า มันดี
นี่แหละปากแม่บางทีถ้าไม่สบายนี่มันจะแดงมากเลย พวกบางคนถามว่าแม่แม่ทาปากกับยาอะไร
ไม่ใช่ละแม่ มันเป็นเอฟเฟกต์
มันเป็นมันเอง
เอฟเฟกต์ค่ะแม่
อืมมันเป็นยอด
สรุปแล้ว อืม
แม่อยู่กับธรรมนะอยู่ได้เพราะธรรมบางเทื่อยานะแม่กินไข้มันไม่หาย
อืม อ๋อ
ต้องยอมตายนั่งสมาธิเลยบอกให้มันตายตายตายหาย
ค่ะ ค่ะ นานแล้วสาธุเป็นอนิจจัง
นะแม่อยู่ได้เพราะตรงนี้
โอ้ค่ะแม่สาธุมีครูบาอาจารย์
เพราะฉะนั้น เราอยู่ได้แบบนี้
ค่ะ
ขนาดลูกชายจะมาเอาไปแต่ไปคิดเลยว่าแม่จะกลับไปเพราะบ้านแม่ไม่มีแล้ว
โอ้แม่อยู่กับธรรมะแล้ว
แม่ไม่มีสมบัติ
โอ้นี่แหละค่ะ
ไม่มี
อริยทรัพย์ที่สุดยอดที่สุดก็คือธรรมะ